นะครับ จากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสาร มาเป็นลำที่เราจะไปเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า จะเกิดประโยชน์กับโรงเรียนและชุมชน วิสาหกิจชุมชนใดที่สนใจโรงเรียน
ดีนะไม่ออกมาสุกมาเลย ไม่สุกมาเลยนี่ผบนี่ ซื้อได้ไว้ทุกฐานได้เลยเนี่ย เออยี่สิบแปดเครื่อง โอ้แล้วเอาผลข้าวจากพี่น้องผบทางภาคอีสานฟรีๆมาก็มาแจก
ผู้แทนเกษตรรัฐบาลนะครับแล้วก็ พิทิกนะครับแล้วก็เจ้าของธุรกิจราชา Power Tool นะครับครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับบางคนอาจจะ ยังไม่รู้จักผมนะครับผมพันเอกเอกพลเลขนอกนะครับ ตำแหน่งก็เป็นผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด นะครับหรือผู้บังคับหน่วย เฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด นะครับซึ่งรับผิดชอบพื้นที่อยู่สองอำเภอนะครับก็คืออำเภอเจาะไอร้องกับอำเภอสุไหงปาดีนะครับก็มีกำลังพลอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับก็จริงๆแล้วใช้ข้าวสารค่อนข้างเยอะๆนะครับวันหนึ่งก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลนะครับคิดจุดแปดต่อคนต่อวัน นะครับก็ใช้เยอะปัจจุบันผมก็สั่งข้าวจากทางภาคกลางมา เดือนนึงก็สามสิบตันนะครับก็เยอะอยู่นะครับถ้าตอนนี้พอมาเห็นตรงนี้แล้วผมอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแนวอาจจะสั่งข้าวเปลือกมาสีที่นี่นะครับ ครับก็ช่วย นะครับผมผมดูว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็ภูมิใจกับ คนอีสานด้วยนะที่ที่มาตรงนี้นะเป็นบ้านเดียวกันถ้าจะบ้านเดียวกันบอกพี่ติ๊กบ้านอยู่โคราชใช่ไหมครับผมก็อยู่จอหอนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนตำรวจนะครับแล้วก็สารคามก็จริงๆพื้นเพผมดั้งเดิมเป็นคนสารคามนะครับปู่ย่าตายายเป็นคนสารคามแต่มาตั้งถิ่นฐานที่โคราชใช่ไหมนะครับ ก็ถือว่าพบคนบ้านเดียวกันทั้งหมดแทบจะร้องเพลงไผ่พงศธรในคนบ้านเดียวกันได้ฟังนะครับ <laughs> นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านและก็คณะอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาช่วยดูแลนะครับ ประชาชนในพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ในพื้นที่ของ อำเภอจ่อยร้องกับอำเภอสุไหงปดีเนี่ยเหตุการณ์ลดลงตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ เทียบปีต่อปีเนี่ยปีนี้การสูญเสียลดลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือไม่มีการสูญเสียทั้งพี่น้อง ประชาชนเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจไม่มีการสูญเสียเหตุการณ์ลดลงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ การสูญเสียลด
บริษัทราชาเพาเวอร์ทูของเรานั้นนะครับ ก็ได้น้อมนำนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินกิจการนะครับ จากการที่สรรหาคัดสรรนะครับสินค้าต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนำมาสู่ ชาวนา เริ่มต้นจากชาวนานะครับ ทางภาคอีสานประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนานะครับ เริ่มต้นจากชาวนาชาวสวนนะครับ เกษตรกรนะครับ ที่ต้องการ ยืนด้วย ลำแข้งตัวเอง ต้องการทำกินด้วยตัวเองนะครับ ทางบริษัทเองก็ได้ สรรหานะครับสินค้าที่ จะมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับนะฮะที่จะสามารถให้ชุมชนให้ชาวนาชาวบ้านนะครับ เกษตรกรได้ทำกินนะครับเองนะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองและชุมชนนะครับ ด้วยการนะครับนำสินค้าต่างๆ เหล่านี้ให้ชุมชนสามารถที่จะใช้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีข้าวนะครับ เครื่องสับหญ้า เครื่องตัดหญ้าเลื่อยยนต์นะครับ เครื่องอัดเมล็ดปุ๋ยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรที่ครบครันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ราคาของเราจับต้องได้นะครับ ซึ่งในเวลาเพียงไม่กี่ปีเราก็สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มชาวบ้านและเกษตรกรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทางราชาพุทธของเรามีความภาคภูมิใจนะครับ และวันนี้เองนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการโครงการนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกับบริษัทราชาพุทธของเรานะครับ ที่ได้มามีส่วนร่วมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะครับ โดยเฉพาะการเปิดเรือนสีข้าวรุ่งอรุณในวันนี้นะครับนะครับ ก็และอยากจะ ขอเรียนว่านะครับถ้ามี โครงการต่อๆไปนะครับ บริษัทราชาพุทธของเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ครับ ขอบพระคุณครับ